อ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
เพื่อนมาดูรถเกี่ยวข้าว อะไรยี่ห้ออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ดูครับดูป้ายแล้วก็น่าจะนนลวันครับ ถ้ามันผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คันนี้เพิ่งแต่งกัมปนามาใหม่นะครับ โดยช่างในดีเซลนะครับ เพิ่งแต่ง เสร็จเมื่อกี้ครับสดๆร้อนๆ ก็ลงทำการเกี่ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ ถาม เจ้าของดูครับว่า โอเคครับผ่านเลยครับ ก็ถ้าใครจำได้ครับเมื่อ คลิปก่อน หน้านี้ครับก็คันนี้ครับเกี่ยว ก็ฟังจากเสียงเครื่องแล้วก็ คลิปแรกนี่ก็ เวลาเลี้ยวเวลาหมุนตัวเนี่ยควันขึ้นเลยครับกำลังตกครับ ก็ เมื่อกี้ก็ช่างในมาแต่ง กัมปนาให้ใหม่นะครับ ก็ดูกันว่าครับดูกัน <laughs> ก็ดูกันเอาเองเลยครับว่า จะเป็นยังไงครับ อ๋อ แรงเลยทีเดียวนะครับ เจ้าของเขาว่า สุดยอดเลยครับช่างในดีเซล เห็นรถทำงานแบบนี้ก็ เจ้าของก็ชื่นใจเลยนะครับ ไม่เสียแรงไม่เสีย อะไรนะ ตั้งกัมปนามาใหม่ครับ โดยช่างในดีเซลครับ เสียงนี่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะครับเสียงนี่ ดูดันกว่าเดิมเลยนะครับ แบบนี้เจ้าของนี่ยิ้มเลยครับ ต้องขอขอบคุณช่างในดีเซลนะครับ นี่ก็ รถ คันใหญ่ด้วยนะครับอุ้ม3 ตันครับคันนี้ ช่วงล่าง12 HL หรือเปล่าครับ นี่ก็เป็นตัว ช่วงล่าง D3 นะครับ รถคันนี้ก็น่าจะประมาณ 8-9 ตันได้ครับคันนี้ ก็ฟังจากเสียงเครื่องแล้วก็กำลังดีมากครับคันนี้ทำกำมนามาใหม่ เอาอันนี้คลิปนี้ก็ถ่ายทำที่ ใกล้วัดบ้านตาปรกนะครับเป็นคลิปเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับนาปรังปี63นาปรังขุนหารครับ ขุนหารศรีสะเกษครับ ดูข้าวก็ หนาพอใช้ได้ครับ ข้าวนาปรัง ปีนี้ในข้าวล้มเยอะมากครับ ปีนี้นี่ราคาเกี่ยวก็ อยู่ที่500ครับไร่ละ500
Hút thế ní.
ตัด
Mà 5 bữa này.
มา
5 bữa tha này.
ใส่ปรับ
Cho 5 bữa.
<laughs> มาแล้วครับ ก็แรงดีเลยทีเดียวนะครับกำลังเครื่องนี่ไม่ตกเลยนะครับ แต่ก็มีควันบ้างครับก็เนื่องจากว่า สภาพเครื่องนี่ก็ น่าจะเก่าแล้วนะครับสภาพเครื่องแต่ก็ถือว่าผ่านนะครับ โอเคเลยนะครับการตั้งกัมมนาใหม่นะครับ โดยช่างในดีเซลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ
ไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ ขออีกรอบหนึ่งมาดูมึงมาดูกูแล้วกูทำให้มึงดูมึงทำให้กูดูได้ไหม หนุ่มช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ ขออีกรอบหนึ่งมาดู มึงมาดูกูแล้วกูทำให้มึงดูมึงทำให้กูดูได้ไหม